สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กับช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องนะคะ วันนี้น้องมาเที่ยวใกล้บ้านค่ะ อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ คือน้องเห็นเขาแชร์กันว่าเออวันนี้มันเป็นวันเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ของทุ่งดอกไม้สีแดงนะคะ ที่ไร่เมล่อนชากังลาว ตั้งอยู่ที่ ตำบลเขาคิริตค่ะอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะคะใกล้บ้านน้องเลย แล้วก็เลยแบบเอ้ยมาแต่เช้าเลยจ้า ไม่เช้า ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ทุ่งใหญ่หรือเปล่า มีเมลอนไหม คือตอนนี้น้องยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ที่เรารู้ว่ามีกาแฟแน่ๆแหละ แต่ว่าอาหารการกินอย่างอื่นมีหรือเปล่านะคะ สวยงามขนาดไหน ไปค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสวยหรือเปล่า คือแบบถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว โอ้ยรถจอดยาวเลย อย่างที่บอกอ่ะ วันนี้วันแรก และเป็นวันเสาร์ด้วย
คุณมาถึงแล้ว
นี่วันเสาร์ด้วยนะคะ
นี่นะลูกดี
<laughs>
แต่ต้องจองนะลูกจอง
อ๋อ
เพราะเขาต้องไปตัด
อ๋อค่ะ
จองไว้ก่อนเลย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีเมลอนขายด้วย ของโปรดน้องเลยค่ะ จริงๆ กำแพงเพชรนี่แบบเป็นเมืองที่มีโควิดสองรายนะคะ แล้วตั้งแต่มีสองรายตั้งแต่ตอนแรกๆเลยอะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอีกนะคะ <laughs> อ๋อ ทางเข้าก็เขายังชั่วค่ะ มีร่มไผ่นะคะ เป็นทิวยาวให้เราได้หลบร้อนได้ดู คนเยอะ นี่ เดี๋ยวเราเข้ามาเราก็ต้องแบบซื้อจ่ายค่าเข้าชมนะคะ รู้สึกว่าตามเพจเขาจะบอกว่า สี่สิบบาท คนละสี่สิบใช่ไหมคะ
ค่ะกี่ท่านคะ
คนเดียวค่ะ
พอนกสิบะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็สั่งเมลอน
ขอบคุณค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ แวะแวะไปจองก่อนนะคะ เพราะว่าเมลอนเหลือไม่เยอะแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เหลือไม่เยอะ
ค่ะ
แสดงว่าใกล้หมดแล้ว
ค่ะ
โอ้ยดีนะเนี่ยมาวันแรก
ด้านโน้นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่อยชั่วหน่อย เราต้องไปจองของโปรดเราก่อนค่ะ เขาบอกว่าให้จองก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมด ต้องจองเมลอนตรงไหนคะ
สั่งไว้ได้เลยครับ
สั่งไว้เลย โลเท่าไหร่อะคะ
อ่าโลละร้อยครับ
โลละร้อย
อันนี้จะตกลูกประมาณโลถึงโลสี่โลห้าประมาณนี้ครับ
เออ เออ น่ารัก
เอออันนั้นเสื้อเล็กหมดแล้วเหรอ
อ่า พี่เอาสามลูกค่ะ
สามลูกได้ครับ
อ๋อมีแค่นี้เหรอ
อ่า ตอนนี้เหลือเท่านี้ครับ
อ๋อ มีทุกวันไหมคะเมลอน
อ่า พรุ่งนี้น่าจะวันสุดท้ายแล้วครับผม เพราะว่ามันเหลืออีกประมาณสองตะเข่ง
อ๋อหมดแล้ว
อ่า
ถ้าใครมาหลังจากนี้ก็คือได้มาถ่ายรูปแต่ว่า
ใช่ครับหมดแล้ว อ่า กับเหลือมะเขือเทศกับอ่าพวก butternut ครับผม แต่ว่าเมลอนน่าจะได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแค่นั้นครับ
อ๋อ โอเค ใครอยากทานต้องรีบมาแล้วแหละ งั้นพี่เอาสี่ลูกเลย
ได้ครับผม
<laughs> ลูกละเท่าไหร่เนี่ยเอ้ย ประมาณลูกละโล
อันนี้โลนึง
โลนิดๆ อันนี้เรียกอะไรอะคะ
อ่า butternut ครับผม มันจะเป็นตัวฟักทองญี่ปุ่น
butternut อ๋อฟักทองอ่าอ่าอ่าฟักทองญี่ปุ่น เอาไปทำอะไรอะคะ
เวลาแบบเอาไปทำประกอบอาหารแบบต้มนึ่งเงี้ยมันจะไม่ค่อยลุ่ย
อ๋อค่ะ คือแบบหลังจากกวาดสายตาไปนะ น้องก็ยังไม่เห็นร้านกาแฟนะ น้องขอโทษนะคะ ไม่มีร้านกาแฟเหรอคะ
ยังครับผม พอดีผมนัดเขาแล้วเขา
อ๋อ ไม่มีร้านกาแฟนะคะ
อืมอืมครับ
อันนี้เรียกมะเขือเทศอะไรนะ
อ่า ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ไอโกะครับผม
พันไอโกะ
ใช่ครับ เป็นไอโกะเหลือง
เหรอ ชิมนะ
ปกติกินได้เลย
อ่า เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิม
ปกติไอโกะจะมีสองสีครับผม จะมีสีแดงกับสีเหลือง
เหรอ อ๋อ ไม่ต้องล้างอะ อืม อร่อยอ่ะ
สามารถเข้าลองเข้าไปตัดเก็บเองก็ได้นะครับผม
อืมอ๋อไปเก็บเองได้ด้วย
ใช่ครับผม
โอเค พี่ต้องทำยังไงคะ ถ้าพี่จะไปเก็บ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้กรรไกรกับตะกร้าไปครับ
เดี๋ยวกรรไกรกับตะกร้านะคะ ไปตัด อร่อย อร่อย ไม่เหม็นน่ะ ปกติน้องไม่ค่อยกินมะเขือเทศลูกเล็กแล้วค่ะ น้องว่ามันเหม็น แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยอร่อย
อ่าของตัวญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำมาคล้ายๆแบบกินแบบผลไม้ครับผม คือเขาไม่ได้เน้นแบบบ้านเราที่แบบเอาไปประกอบอาหารอะไรเงี้ยก็คือเน้นให้กินสดแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเน้นให้แบบเด็กๆทานได้เลย
อ๋อ อ่า โอเค โลเท่าไหร่อะ
อ่าโลละร้อยห้าสิบครับ
โลละร้อยห้าสิบนะคะ
อันนี้ข้างข้างในจะมีอยู่สามสีนะครับผมจะมีสีชมพูแล้วก็สีแดงครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ตัดมาสองขีด
ได้ครับผมได้
<laughs> ในในแปลงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับในโรงเรือนนะครับเข้าได้หมดเลยสามโรง
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตัด <laughs> ลืมชื่อไปแล้วมะเขือเทศญี่ปุ่น กันนะคะ ในโรงเรือนค่ะ โอ้ยอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นโรงเรือน ฟักทองหรือเปล่า ไม่น่าใช่เมลอนนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นโรงเรือนฟักทองค่ะ
ยากนิดนึงอะค่ะไม่ค่อยมี
<laughs> ตอนนี้นะคะบุกมาดูพี่เขาเก็บลูกอะไรนะพี่หนูลืมอีกแล้ว
มะเขือเทศญี่ปุ่นค่ะ
มะเขือเทศญี่ปุ่นชื่อ
ไอตัวนี้จะเป็นเอ่อ Canary Bell ค่ะ
Canary Bell
ค่ะ
สีส้มใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีส้ม
นี่อันนี้เขาก็มาโอ๊บแต่ว่าลูกอ่อนก็ยังอยู่เยอะนะพี่
อันนี้เป็นรุ่นสองแล้วค่ะเนี่ย รุ่นรุ่นแรกมันหมดไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ที่จะเป็นชุดสอง
อันนี้เป็นชุดสองแล้ว
มันมันยังไม่แก่เลย
อร่อยมาก
ไม่ไม่มีเวลามาเก็บยอดมันเนี่ยค่ะ หมดแต่ไปเอาดอกไม้กัน
อ๋อแล้วพี่ก็ต้องตัดตัดกิ่ง
ต้องตัดยอดมันออกให้มันอั้นลูกอะค่ะ
อืมตัดยอดทิ้งเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะคือมันเป็นรุ่นสองแล้วเราจะไม่เอาแล้วค่ะยอดมัน
อ่า
เอาแค่ลูกที่มันออกมานี่ก็พอแล้วค่ะ
เราเราเราเก็บได้กี่รุ่นนะคะ
ถ้าเราดูแลดีๆอะค่ะสองรุ่น
สองรุ่น อ๋อดูแลดีๆสองรุ่นก็คือเนี่ยยอดที่เห็นออกชูดอกสีเหลืองๆนี่คือพี่เขาตัดทิ้งเลยนะ
เป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สามแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยรุ่นสามรุ่นสี่
อ๋อขอชิมลูกนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอาลูกที่มันเหลืองส้มๆอะค่ะสีส้มๆ
<laughs> ก็ได้ยินแหละว่าพี่เขาบอกว่าชิมได้แต่ขออนุญาตอีกรอบนึง
เนี่ยค่ะเนี่ยสีส้ม
เอาสีส้มๆเข้มๆเดี๋ยวเด็ดจากต้นเลยดีกว่า
ค่ะ
อร่อยมากบอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อยค่ะเอ Canary Bell ลูกค้าชอบทาน
พี่เขาบอกลูกค้าสั่งทียี่สิบสามสิบกล่องเลยนะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะอืมสีเหลืองอร่อยกว่าสีแดงนะพี่เนาะ
ค่ะ
สีเหลืองอร่อยกว่าสีแดงค่ะ
ถ้าลูกเออสีแดงมันจะอมแบบถึงสามรสอมเปรี้ยวนิดนึง
ใช่สีแดงมันจะออกเปรี้ยวๆแต่ว่าสีเหลืองเนี่ยออกหวานนำค่ะอร่อยมากเดี๋ยวน้องจะซื้อไปหนึ่งกิโลนะคะเนาะอร่อยนะพี่เนาะ
โอ้ย
หวานมากอร่อยจริงๆค่ะ
อายเลยอะขอพันได้ไหมเนี่ย
แล้วก็แบบคือมันกลิ่นกลิ่นมะเขือเทศแบบ
พอดูดิ
มันมันไม่มันอ่อนๆน่ะ
นี่ไง
อืม
โอ้ยเราเป็นคนที่ชอบมะเขือเทศอะ
อร่อยมาก
ต้องมีขาย
คิดดูนะแบบอร่อยจนออกไม่ทันน่ะ
โอ้ย
เพราะว่ามันก็เก็บยากเหมือนกันเนาะพี่มันไม่ได้เก็บง่ายๆนะ
ใช่
เพราะบางทีพวงหนึ่งอะคือแบบมันไม่ได้สุกทั้งพวงนะคะเนี่ยดูสิอย่างพวงเนี้ยเห็นไหมคะ
ตัวนี้พันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะ Canary Bell
เห็นไหมคะมีทั้งลูกเขียวมีทั้งลูกเหลืองเก็บยากเหมือนกันนะบอกเลยไม่ได้เก็บง่ายๆนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ คนมาท่องเที่ยวกันเยอะเหมือนกันค่ะ นี่เปิดวันแรกนะ คนทยอยเข้าออกเข้าออกทั้งวันเลยค่ะ ยิ่งตอนเย็นนะ คนจะยิ่งเยอะกว่านี้ค่ะ ตอนนี้คือแบบบ่ายโมงนะคะ แดดร้อนเปรี้ยงมาก สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ คือไม่มีเครื่องดื่ม <laughs> ก็มีร้านอาหารขายนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงนั้นนะคะ ถ่ายรูปยากมาก ก็เรียกได้ว่านะคะ แปลงใหญ่ค่ะ สวย แต่ก็คือต้นหงอนไก่ก็จะเตี้ยๆหน่อยนะ <laughs> เราก็แบบต้องหามุมนั่งบ้างนะคะ แล้วก็มาคนเดียวถ่ายรูปยากค่ะ เพราะว่าต้นไม้อะมันเตี้ย ก็สรุปว่า <laughs> วันนี้เราคงได้รูปไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าอากาศนะคะก็ร้อนค่ะ <laughs> ร้อนตามภาษากับอากาศของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แล้วนักท่องเที่ยวก็คือ มาเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้แบบถ่ายรูปตั้งนานแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้รูปดีหรือเปล่านะ เพราะมันก็ถ่ายยากอยู่ค่ะ เพราะว่าแบบอย่างที่บอกค่ะ ต้นไม้เตี้ยเนาะ ก็จะต้องแบบ มันมาคนเดียวมันก็ถ่ายรูปยาก ยากมาก สำหรับท่านใดที่จะเดินทางมาถ่ายรูปที่แปลงดอกไม้แห่งนี้นะคะ ตั้ง จี พี เอส มาเลยจ้า ไร่เมล่อนชากังลาวฟาร์ม อ่า อยู่ที่ตำบลเขาคีริส อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ส่วนตัวอำเภอเมืองนะคะ ที่น้องเดินทางมา อำเภอเมืองเนี่ยก็จะห่างจากพรานกระต่ายราวๆ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วเราต้องขับรถออกจากอำเภอพรานกระต่าย เพื่อไปตำบลเขาคีริสอีกราวๆ ยี่สิบห้า กิโลประมาณนี้ค่ะ อ่า สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะ วันที่น้องมานะคะ วันที่ สิบหก ซึ่งมาถึงปุ๊บนี่น้องจองเมลอนก่อนเลย เพราะเขาบอกว่าเมลอนจะมีแค่วันที่ สิบหก และวันที่ สิบเจ็ด เท่านั้นก็หมดแล้วนะคะ สำหรับมะเขือเทศยังมีอยู่จ้า ใครมาเนี่ยรีบมาสั่งจองมา จองกันไว้ก่อนเลยค่ะ ก่อนจะไปถ่ายรูปนะคะ อุ้ยมีกล้วยบวชชีด้วยนะ น้องทานแล้วอร่อยมากค่ะ ถ้วยละ ยี่สิบ บาท อาหารการกินก็มีอย่างที่น้องเห็นนะคะ ก็คือว่าร้านกาแฟยังไม่มีจ้า ซึ่งน้องก็แอบผิดหวังแหละ เพราะว่าเออจะมานั่งจิบกาแฟชิลๆชมดอกไม้นะคะ หมดสิทธิ์จ้า วันที่น้องมานะคะ กาแฟยังไม่ได้ตั้งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองนะคะ